วันนี้เราจะมาบอกพิกัดคอนโดว่าเซนอยู่ที่ไหน ราคาเท่าไหร่ ทำไมถึงอยู่ แล้วก็ทำไมถึงออกล่ะคะตอนนี้ มี co-working space เอาไว้ส่อง ห้องมันดีมากเลยแบบห้องสวยมาก เหมือนชั้นลอยให้มานั่งพักตรงนี้ได้นะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซน zennicha นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวคอนโดนะคะ หรือว่า room tour ให้ทุกคนได้ดู เพราะว่ามีคนขอมาค่อนข้างเยอะว่าแบบอยากดูพิกัดคอนโดจากคลิปตอนที่เข้าคอนโดครั้งแรกใช่ไหม แล้วซึ่งเซนก็ยังไม่ได้รีวิวคอนโดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวแล้วก็บอกพิกัด คือต้องบอกก่อนว่าที่เซนมาแบบบอกพิกัดเพราะว่าเนื่องจากว่าเซนจะไม่ได้เช่าต่อแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายเหตุผลเนาะ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยก็คือเซนเรียนจบแล้ว เซนฝึกงานจบแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เซนก็ยังไม่ได้แบบว่าเริ่มหางาน อะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ยังอยู่กับที่บ้านอยู่นะคะ คอนโดที่เซนอยู่นะคะ ก็คือคอนโดเดอะเบสสะพานใหม่ อยู่ตรง BTS สายหยุดนะคะทุกคน อันนี้บอกเผื่อน้องๆหลายๆคนเลยเผื่อใครที่แบบว่าอยู่ม.เกษตร หรือว่ากำลังจะเข้าม.เกษตรปีหนึ่งในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่ก็โอเคนะทุกคน เพราะว่าเซนตอนที่เซนเรียนใช่ไหม เซนนั่งจากเนี่ยสายหยุดไปม.เกษตรแค่ประมาณแบบ10นาทีได้ 5-10 นาทีได้ แล้วแบบจากเนี่ยไปถึงคณะเซนคณะบริหารนะเซนนั่งแบบเซนนับแล้วก็ประมาณ 15-20 นาทีถึงม.แล้วอะไรเงี้ย คือสมมุติว่ามีคลาสเรียนตอนแบบ 8:30เซนก็ออกจากที่นี่ 8 โมงก็คือทันทุกรอบทุกคน ไม่เคยไปสาย ไม่เคยไปช้า ไม่เคยไป late เลย ก็คือทันแนะนำใครที่แบบว่าอยากอยู่ใกล้ๆมออะไรอย่างงี้เนาะ ก็เป็นทางเลือกนึงเพราะว่าจริงๆที่คอนโดเนี่ยก็มีเด็กม.เกษตรค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเด็กศรีปทุมเยอะกว่านิดนึง เพราะว่าสถานีตรงเนี้ยมันใกล้ศรีปทุมเนาะ ก็คือมันเป็นสายหยุดใช่ไหมคะ สถานีสายหยุด แล้วก็เป็นสถานีพหล59 วัดภาษี 91 กรมป่าไม้ บางบัว แล้วก็เกษตรเนาะ ใช่ไหม ใช่ น่าจะ 7 สถานี ซึ่งราคาที่เซนเช่าอยู่ณตอนนี้นะคะ คือเซนเช่ามา 9,500 บาทต่อเดือน ซึ่งตอนนี้เห็นถ้าที่ดูจากในแบบใน Google ในที่เขาปล่อยเช่ากัน มันจะขึ้นหลักหมื่นไปหมดแล้วนะทุกคน จริงๆห้องเนี้ยของเซนอะจริงๆมันควรขึ้นหลักหมื่นได้แล้ว แต่ว่า เจ้าของห้องเขายังให้เซน 9,500 อยู่ คือตอนที่เซนแรกเข้าเลยอะเซนได้แบบ 8,500 ทุกคน คือถูกมาก ตอนนั้นแบบราคาดีมาก แต่ว่าด้วยดอกเบี้ยคอนโดด้วยอะไรด้วยมันสูงขึ้นทุกๆปีใช่ไหมคะ ของเซนก็จะเพิ่มปีละ 500 มาเรื่อยๆ จนตอนเนี้ย 9,500 ถ้าต่ออีกก็น่าจะ 11,000 เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เซนขออนุญาตอาจจะแบบไม่ได้พาลงไปดูนะคะ ถ้าเซนมีคลิปมีอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะ ก็ที่นี่ Facility มันค่อนข้างที่จะครบมากๆทุกคน มันจะมี co-working space ใช่ไหมคะ ก็คือจะมีที่นั่งให้เราทำงาน มีแบบว่ามีปลั๊กมีสายชาร์จมีอะไรให้ ก็คือสวยมาก มันจะเป็นตึกตึกหนึ่งไปเลย เดี๋ยวจะขึ้นคลิปแล้วก็ขึ้นรูปให้ดูถ้าเซนมีนะทุกคน เพราะว่าเหมือนตอนที่เซนไปทำงานกับเพื่อนอะถ่ายงานถ่ายคลิปอะไรเงี้ย เซนก็เช่า co-working space ตอนกลางคืนนะคะ ถ่ายงานเนาะ ชั้นด้านบนของคอนโดนะคะ ก็จะมีเป็นห้องดูหนัง ห้องฟิตเนส แล้วก็มีห้องซาวน่าด้วย แล้วก็มีห้องซักผ้า ห้องอบผ้าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำบนดาดฟ้า มีที่แบบเหมือนให้จ็อกกิ้งนิดนึงข้างบนนะคะ จะบอก facility เขาครบจริงๆนะทุกคน แล้วก็แบบสะอาดหมดเลย โอ้ย เสียงหาย <coughs> สระว่ายน้ำนี่เซนใช้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้งเหมือนกัน ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าแบบมาจากเรียนเซนก็กลับมานอนแล้วทุกคน คือมันเหนื่อย <laughs> ใช่ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็เดี๋ยวเซนจะเดิน room tour ห้องให้ดูอีกรอบนึงนะคะ คือที่เห็นโล่งๆนี่คือเซนแบบย้ายของออกไปหมดแล้วนะ เพราะว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่เซนจะอยู่คอนโดนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะคืนคีย์การ์ดกับทางเจ้าของห้องแล้วเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไป room tour ห้องอีกรอบนึง เผื่อใครอยากดูอีกรอบนึงนะว่าห้องเป็นยังไงนะคะ แต่คือจะบอกว่าเซนแบบใช้ห้องดีมากเลยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องนะคะ เป็นแบบประตูแบบ digital door lock นะทุกคน ซึ่งในห้องที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีเป็นตู้เย็น อันนี้เขาให้มานะคะ อันนี้คือไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน คือเซนแบบเอาของออกไปหมดแล้ว ทุกคนดูดิ คือเซนอะยังไม่ได้แบบเอาซีลแบบอันนี้ออกเลยอะที่มันเป็นกระดาษอันเนี้ย เออเนี่ยเซนยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ซิงค์ล้างจานนะคะ มีซิงค์ มีตู้ข้างล่างอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ข้างบนอันนี้นะคะ ก็จะมีช่องหนึ่งอัน มีช่องอันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีตู้อันนี้อันหนึ่ง เก็บของได้ แล้วก็มีห้องเนี้ยมีตู้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกเครื่องซักผ้า ห้องเนี้ยมีเครื่องซักผ้าให้นะคะ ถ้าใครจะแบบหาคอนโดของที่เนี้ยลองดูด้วยนะว่าทุกคนว่าในรูปแล้วก็ใน description ในรายละเอียดเขามีแบบเครื่องซักผ้าให้ไหม จะได้ไม่ต้องขึ้นไปซักผ้าข้างบนนะคะทุกคน ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น เตาไฟฟ้านะคะ ที่เขาให้มา แล้วก็มีเครื่องดูดควันด้วย แบบนี้ อันนี้เซนปิดไว้อยู่นะ เวลาเปิดก็จะเปิดตรงนี้ เปิดไฟ เนี่ยเปิดตรงนี้ได้แล้วก็ มีไฟให้เปิดได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็มี ไมโครเวฟให้อีกหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างก็มีลิ้นชักอีกอันนึงนะ พอถัดเข้ามาเขาก็จะมีประตูบานเลื่อน เป็นบานเลื่อนกระจกแบบนี้นะทุกคน เป็นบานเลื่อนกระจกนี่ เอาไว้กันเสียงจากข้างนอกเข้าข้างในข้างในออกข้างนอกด้วยนะคะ ถัดเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เขาให้มาทั้งหมด2ตู้นะทุกคน ข้างในก็ กว้าง กว้างขวางมาก เราแขวนให้2อัน แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกตู้หนึ่งอันนี้เป็นตู้เซนแหละ เมื่อกี้ตู้คุณแม่นะคะ ตู้นี้ก็มีราวให้1อัน แต่ตู้นี้จะมีลิ้นชักนะคะ ที่เขาให้มา อีก1อัน แล้วก็ใต้ ตู้ก็จะมีช่องให้2อันอยู่แล้วนะคะ ถัดมาก็คือ เป็นชั้นวางของแล้วก็มีทีวีให้ มีชั้นวางของให้ แล้วก็มีเก้าอี้ให้1ตัวนะคะ ประมาณนี้ทุกคน อันนี้ เตรียมธูปไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปไหว้ศาลตายายข้างหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลา อันนี้จะเป็นโซนข้างนอกอะทุกคน อันนี้ก็คือตากผ้าได้ ตอนแรกเซนก็มีราวตากผ้าเหมือนกัน เซนก็ราวตากผ้ามาไว้ตากผ้าอะไรอย่างนี้ ข้างบนก็เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ แล้วก็เป็นข้างนอกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็มีโต๊ะให้อีก1อัน นี่เป็นประมาณนี้ มีโซฟา1แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ อันนี้ก็คือเขาให้มาแต่ว่า อันนี้เดี๋ยวเซนเอากลับของเซนเอง เซนเอามาปูไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนั่งแล้วเดี๋ยวเตียงนอนเขาเปิดเนาะ แล้วเขาก็มีหมอนให้2อันอยู่ข้างใต้นะคะ แล้วก็มีชั้นวางของตรงหัวเตียงอันหนึ่งอันนี้ จริงๆห้องมันแบบดูดิ ห้องมันดีมากเลยทุกคน ห้องสวยมาก อันนี้ใช่ไหมคะ ถัดมาจากห้องนี้ก็จะข้างๆกันก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน ทาดา ข้างในก็จะมีเป็นกระจก เอาไว้ส่อง แบบนี้นะคะ กระจกไว้ส่องหนึ่งอัน แล้วก็มีเปิดข้างในได้ เอาไว้แบบใส่ของอะไรอย่างนี้ได้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็มีซิงค์ อาบน้ำนะคะ แต่ขออนุญาตไม่เปิดละ เพราะว่าอันนี้คุณแม่เซนทำความสะอาดเอาไว้หมดแล้ว แล้วก็มีชักโครก1อันนะคะ แล้วก็มี Shower หนึ่งข้างในก็จะมีที่เอาไว้วางพวกสบงสบู่ได้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็มีราวให้มีอะไรให้ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้เลยทุกคน เป็นประมาณนี้ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าอันนี้ก็คือคอนโดเดอะเบสสะพานใหม่นะคะ เพราะว่ามีคนถามพิกัดมาเยอะมาก คอนโดเดอะเบสสะพานใหม่อยู่ตรง BTS สายหยุดนะคะ คือติด B เลยทุกคน แล้วก็นี่ทุกคนจะบอกว่าชั้นข้างล่าง นี่ทุกคนจะบอกว่าชั้นล่างเราตรงนี้นะคะ มันเป็นชั้น 6 มันจะเป็นแบบเหมือนชั้นลอยให้มานั่งพักนั่งอะไรตรงนี้ได้นะ เซนเคยลงไปครั้งเดียวเองอะตอนที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆ แล้วก็ตรงข้างๆคอนโดนะคะ อันนี้จะเป็นปั๊มปตทนะทุกคน คือคอนโดเนี้ยอยู่ระหว่างแบบปั๊มปตทเลย ก็ลงไปเซเว่นตรงนั้นได้นะคะ มีเซเว่น มีอเมซอนอะไรอย่างงี้เนาะ อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่ามันติดปั๊มปตท ดังนั้นเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรอะไรเงี้ย มันจะค่อนข้างมีเสียงดังนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยทุกคน อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบที่ล้างรถ แล้วเวลาเขาใช้ไอ้ที่ฉีดล้างรถอะค่ะ มันจะเสียงค่อนข้างดัง ดังนั้นแบบก็จะมีเสียงเข้ามาบ้าง แล้วก็มีเสียงรถบ้าง มีเสียงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเซนขออนุญาตไปเก็บของไปทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปทำเรื่องสัญญงสัญญา เอ้ยไม่ใช่ทำสัญญา ไม่ใช่ ไปคืนคีย์การ์ดให้เรียบร้อยนะคะ ก็ <sighs> เสียดาย แต่ไม่เป็นไร <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย